สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกับยายธรอยู่ในป่าอ้อยเด้อคลิปดีเพราะว่าสิมาตัดอ้อยไปเพิ่นตาเศร้าแล้วก็สวยมากก็สิไปดำนาค่ะพี่น้องลูกค้าเพิ่นสั่งพันธุ์อ้อยมามื้อนี้สิมาตัดพันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้งปากใต้ยังบ่ทันใหญ่ดอกค่ะพี่น้องยังบ่ทันใหญ่เต็มทีแต่ว่าเพิ่นอยากได้ยายธรก็เลยสิมาหย่อนให้เพิ่นค่ะพี่น้องหย่อนลำใดมันใหญ่ๆมันยาวๆให้เพิ่นเด้อค่ะเด้ออยู่ในป่าอ้อยพี่น้องเดี๋ยว มีมีบางสายพันธุ์ที่พร้อมขายแล้วก็มีบางสายพันธุ์ที่ยังไม่พร้อมขายเพราะว่าอ้อยยายธรมันใหญ่ว่าท่านเนาะค่ะเนาะกับมีอ้อยอยู่ป่าเดียวนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ได้ปลูกหลายน่ะเน้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซะส่วนหลายเอามีหัวเสียงกิเลสพี่น้อง <laughs> นี่ท่านสิย้อนอ้อย ตัดย้อนอ้อยก่อนเด้อค่ะเนาะโอ้ยพองยุ่งบ่ได้ฮอดเอาหาห่อหนามาเด้อเดี๋ยวพี่น้องเอาบ่ว่าเพิ่นสร้างบ่หลายดอกพี่น้องร้อยท่อนนึงตัดค่าเดียวก็สิพอเนาะค่ะเนาะว่าแล้วก็ยายธรก็สิลุยก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เว้าแล้วยายธรก็ขอตัดอ้อยก่อนเนาะค่ะเนาะเอามาเว้าเรื่องข้อดีของสายพันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้งปากใต้พี่น้องลำเขาสิขนาดกลางๆบ่ใหญ่แห้งแล้วก็บ่น้อยแห้งบ่แตกลำพี่น้องไม่แตกระหว่างลำคือผ้าสายพันธุ์อื่นเด้อเห็นแหล่ๆจังซี่เด้อพี่น้องเอามาคั่นน้ำสีเขียวน้ำมาก่อนเลยเด้เออลำแหล่แต่ว่าแบบเป็นน้ำคั่นมานี่สีเขียวเลยล่ะพี่น้องแล้วก็เป็น ความหวาน หวานแซ่บอร่อยแต่ว่าเขาเสียเขาแพ้ตรงความหอมแพ้สุพรรณหาศูนย์มองความหอมนะคะพี่น้องนี่สายพันธุ์ตัวนี้นะ แต่ว่าบอกอื่นอันอื่นเขาดีกันแต่กงแต่กอดีแต่ว่าต่อซองนี่สิบ่ได้ปริมาณดีคือต่อแรกปานใดเด้อเนี่ยมันสิมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเด้พี่น้องอ้อยแต่ละสายพันธุ์บ่แม่นว่าสิดีคือกันหมดเด้เออปลูกเบิ่งจังสิรู้นะลางคนสุพรรณหาศูนย์มันเสียหม่องน้ำงามสีงามแต่มันแตกลำเด้พี่น้องแตกหน่อข้างขึ้นอีกดิสุพรรณหาสุดอันนี้ว่ามีแตกหน่อข้างเด้คันเขาว่าหัก นี่อันตัวนี้คือของเขาเป็นแบบนั้นพี่น้องที่ท่านกสิยอนปะอ้อยที่ดีกับอ้อยทำพันธุ์สิอยู่ประมาณเจ็ดเดือนดีที่สุดค่ะพี่น้องตาเขาสีนุ่มๆพร้อมที่จะงอกเลยคันอายุเป็นสิบปีเป็นปีไปแล้วตาเขาจะเริ่มแก่เป็นสีน้ำตาลเกิดยากนะพี่น้องนี่เมื่อตัดมาแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่อ้อยที่อ่อนๆมันจะมีเป็นขาบแป้งอยู่นี่ล่ะเหมาะทำพันธุ์พี่น้องตาเขาก็จะนุ่นๆสดๆพร้อมงอกค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ อืมเป็นยังสีเด้อล่ำกับสีขนาดเห็นบ่บ่ใหญ่แห้งแล้วก็บ่น้อยแห้งพอดีพอดีจับพอดีบายแม่พี่น้องนี่ล่ะแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่พร้อมขายก็จะเป็นเมอริชาร์ดอ้อยมงคลอ้อยควันอ้อยกินลำกินข้อได้พี่น้องนี่ก็พร้อมขายยายธรก็สิย้อนขายคือกันล่ะนี่เออหันผู้ใดถามมา ที่จริงเขาสูงได้ถ่วมหัวอีกแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าอยากขายก็เลยสิย้อนออกมันหนาอีกอันนึงก็เป็นสิงคโปร์โบราณพี่น้องอันนี้ก็คั่นน้ำแซ่บเด้อนี่บ่ธรรมดาเขาเจ้าคั่นนี่โอ้แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเลื่อยพี่น้องเขาจะเลื่อยเขาจะล้มของเขานี่นะนิสัยเสียแต่ว่าข้อดีเลี้ยงดีๆโอ้ล่ำทอแขนเลยเด้อพี่น้องน้ำก็แซ่บบ่แพ้สุพรรณหาศูนย์เลยเด้พันนี่นะ และอีกอันนึงเบลลี่พุดเดอร์ฮาวายพี่น้องอ้อยนางงามอ้อยนางเอกอ้อยไปปลูกเอาแบบโชว์แหมโชว์ป่องโชว์หยังเขาที่ห่างๆจังสี่พี่น้องย้อนขายเลยเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็พร้อมขายค่ะไปย้อนขายแล้วนี่ เดี๋ยวมีเท่านี้ละพี่น้องอันนี้ <laughs> บ่หลายเด้แต่ละแถวแต่ละแถวขายเบิดแล้วก็แล้วคันบ่เว้าสู่ฟังก็บ่รู้ว่ามีพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกอันนึงอันทางนี้ก็จะเป็นพี่น้อง อันนี้ด่างมาเลอันนี้ก็พร้อมขายมีอยู่สามสี่ก่อนึงมั้งอันนี้ แต่ละสายพันธุ์จะราคาบ่คือกันเด้อพี่น้องยายธรบอกไว้ก่อนค่ะผู้ใดสนใจก็ได้นี่ปลูกไว้ใต้ห่มไม้เด้อจริงๆเขาบ่ล่มดอกพี่น้องมันหึ่มมันห่มหลายไหมพี่น้องเมืองตาเขาพร้อมจะงอกคือกันค่ะอันนี้นะ นี่อันนี้ก็พร้อมขายค่ะพี่น้องนี่ ที่เว้ามานี่ ส่วนพันธุ์นี้พันธุ์ที่อยู่ข้างหลังนี่พี่น้องสุพรรณห้าศูนย์ยายธรก็ยังบ่ทันอยากขายปานใดพี่น้องมันพอกระเทินอยู่มันพอเสียดายตัดนี่แหม มีคนทักมาซุมือเลยค่ะพี่น้องว่ายายธรพร้อมคือย่างยายธรก็ย่าหับไปหนาเรื่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าขันมันอ้อยน้อยหลายจังซี่มันก็สิเสียหลายกว่าอันใดนะพี่น้องเห็นบ่มันได้กี่ป้องเองให้มันได้อยู่ประมาณ สิบ เอ็ด สิบสองสิบสามตานี่พอดีพอดีในการทำพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้ใดซื้อพันธุ์อ้อยกับยายธรค่ะพี่น้องรับประกันว่างอกเด้อคันบ่งอกถ่ายรูปอีหยังไว้เรียบร้อยเด้อแล้วก็เอามาเข้มพี่น้องยายธรรับเข้มแต่ว่าตอนนี้ที่เว้าอยู่นี่พันธุ์นี้สุพรรณหาศูนย์ยังบ่พร้อมเด้อพี่น้องยับไปอีกคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ยายธรมันบ่มื้อนี้เดือน สิบห้ามิถุนาเนาะยายธรลงคลิปนี้พี่น้องก็ยับไปอีกจะประมาณอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆพุ่นล่ะพี่น้องจังสิพ่อพร้อมตัดขายคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ลาไปแล้วก็คือมันเริ่มแก่หรือว่ามันอาจสิเบิดเด้อพี่น้องเพราะว่ามีบ่หลายเฮ็ดบ่หลายเด้ส่วนมากก็เห็นแต่ยายธรเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอาขี้ดินไปเฮ็ดนาซะส่วนหลายนะพี่น้องนี่ล่ะสุพรรณห้าศูนย์ก็งามแห้งค่ะค่ะอยากขายขึ้นอย่างนี้ <laughs> แต่มันยังบ่พร้อมเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ราคาตามที่เว้านั่นล่ะพี่น้องว่ามีพันธุ์ใดที่พร้อมขายพร้อมส่งและมีพันธุ์ใดที่ยังบ่พร้อมก็หลายพันธุ์อยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง หลังจากอ้อยออกป้าอ้อยแล้วยายธรก็สิย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่ยายธรโอ้ยยากคักค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ยายธรเราก็ตกก้าพี่น้องตกก้าครั้งสุดท้ายบัดนี้ เขาดอพี่น้องเหลืออยู่สี่สายพันธุ์ที่ยังบ่ทันตกค่ะพี่น้องอืมยายธรก็ตัดไว้ปกติเราก็จะมาตัดพันธุ์อ้อยเลยสวยมากก็สิไปดำนาซอยอาค่ะพี่น้อง นี่ร่างไห้กับมีน้ำอันไถหุดไว้บัดบ่มีน้ำพี่น้องก็ได้สูบน้ำใส่เด็กๆพี่น้องสูบน้ำท่อนมาจากน้อยแน่พุ่นน่ะเราไปดึงมาแต่ไห้พุ่นน่ะพี่น้อง เอามาใส่พร้อมมันได้ขาดเอเล่เนาะค่ะเนาะส่วนทางนี้พี่น้องที่ยายธรตกกาตอนฝนตกใส่นะคะพี่น้องเห็นบ่กำลังจะงามตกวันที่หกที่เจ็ดต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยพี่น้อง อันเกิดดีอันบ่เกิดพี่น้องพองนกลงพี่น้องแต่ว่าอันบ่เกิดก็โชคดีดอกยายธรสิบ่เอาพันธุ์มันหลายเห็นเอาจอกเอาแจก แยกสายพันธุ์เด้อค่ะพี่น้องนี่นะอันนั้นเกิดบ่ดีอันซุ่มนี่เกิดดีเกิดดีพี่น้องโอ้ยจะบ่ไล่บ่ทันว่าสิเป็นพันธุ์ใดพันธุ์ใดเด้อค่ะเด้อพองอันมันเศร้าหนนะเปียกก็หลายดีดีเด้ออยู่บ้านเฮาพ่อใหญ่ยายธรก็ยับขึ้นมาไถให้เทิงนี่หลายตาอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอาขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยายธรไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าไปดำนาเป็นกำลังแรงใจให้ชาวนาคือเก่าเด้อเด้อค่ะเด้อพี่น้อง